แซลมอนนะ 20 บาทนะคะ เอ้ยชิ้นก็ไม่เล็กนะทุกคนได้มาปริมาณแบบ 4-5 ชิ้น แต่อันเนี้ย5 ชิ้นนะ ราคา 20 บาท ก็คือ 20 บาทก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ก็ทั่วไปแหละค่ะเอาตรงๆก็คือทั่วไปกุ้งนะคะ กุ้งตัวโตๆแบบนี้เลยนะทุกคน ก็ถือว่าโตอ่ะ เอาสิ ได้ไปเลยนะ 1 ตัว ส่วนอันนี้เป็นแบบราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ยำปลาร้าดีมาก แซลมอนอ่ะคือดี ปูม้าดีทุกอย่างดีแมงกะพรุนก็กรุบ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการเฮียใช้มาเล่าวันนี้นะคะ เอพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่ท่าอิฐละแวกนี้นะคะ มีแต่ของเด็ดแต่ร้านนี้ห้ามพลาดนะคะสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแอนยำนะคะ 20 บาทท่าอิฐเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าถ้าเรามีเงิน 20 บาท เราจะกินอะไรได้บ้างไปดูกันเลยค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะน่ารักมากๆเลยนะคะ มีทั้งแบบโซนที่แบบนั่งห้อยขานะคะ แล้วก็โซนที่เป็นซุ้ม นะคะน่ารักมากๆ นอกจากเขานะคะ จะมีโซนที่แบบว่าเป็นนั่งห้อยขาแล้วนะ แล้วมีโซนซุ้ม ก็มีโซนข้างบนแบบนี้ด้วยสำหรับที่ใครนะคะ กลัวว่าแบบว่าหน้าฝนนี้นะฝนจะตกหรือเปล่าเดี๋ยวเอ๋เนี่ยจะไปเลือกนั่งตรงโต๊ะนู้นนะคะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะทุกคน และที่นี่นะคะ การสั่งนะ ก็คือเขาจะมีใบให้เราติ๊กแบบนี้จากที่เอ๋ดูนะเป็นร้อยเมนูเลยถึงไหมมีทั้งเป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ยำด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำแซลมอนหรือยำปูม้านะคะก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมีเนื้อไหม โอ้เขามีข้าวผัดด้วยมีทั้งหมูทั้งเนื้อด้วยนะสำหรับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก และเราก็เขียนเลย รูปภาพนะคะของยำต่างๆนะคะ แล้วก็น้ำตกด้วยนะคะ ราคาธรรมดานะคะ 20 บาท แล้วก็ถ้าพิเศษเนี่ย 45 บาท นี่ของทอดต่างๆ อุ๊ย อันนี้เมนูข้าวนะคะ เล็ก 20 นะคะ ส่วนใหญ่ 50 60 นะคะ แต่ว่าเราอ่ะจะไม่สั่งใหญ่เลยทุกคน วันนี้เราจะสั่ง 20 บาท มีเกี๊ยวทอดนะคะ กากเจียว ไก่ทอดน้ำปลา ลูกชิ้นไส้กรอกต่างๆนะคะ หมูยงหมูยอก็ 20 นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นขนมหวานปังเย็นอย่างนี้นะคะ ราคา 49 บาทค่ะ ส่วนเมนูขนมปังเขาก็มีนะ โอ้ก็ครบจบในที่เดียวเหมือนกัน น้ำนะคะก็มีด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปติ๊กสั่งกันเลยดีกว่าค่ะ ยำกุ้งสด1กุ้งสุกปลาแซลมอน อันนี้ยำแบบธรรมดาที่ไม่ใส่ปลาร้าเขามีแยกด้วยนะปลาร้าไม่ปลาร้า ปูม้าสด ปูม้าสุก หอยนางรมแมงกะพรุน แล้วก็สั่งแบบปลาร้าด้วย แล้วก็มีแบบที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดราดมาด้วยก็จะเอามาเป็นแบบไข่เยี่ยวม้าปลาหมึกนะคะ แล้วก็ปูม้าสดแล้วก็แมงกะพรุนค่ะนี้และราคา 20 บาทเดี๋ยวเรามาดูว่าปริมาณของที่เราได้เนี่ยจะคุ้มราคา 20 บาทไหมมาดูกันค่ะ มาแล้วยำเซตแรก
มาแล้วค่ะ
ยำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จานสีส้มคือยังไงคะ
ตัวนี้จะเป็นราดซีฟู้ดนะคะไข่เยี่ยวม้าซีฟู้ดปลาหมึกซีฟู้ดแล้วก็เป็นยำถ้ายำจานสีส้มจะเป็นแบบไม่ใส่ปลาร้าจ้า
อ๋อ อ๋อ โอเค
จานสีดำจะเป็นยำปลาร้านะคะ
โอ้จุกๆโอเคค่ะอันนี้เหลือแต่ก๋วยเตี๋ยวหรือว่ายังขาดยำอีกคะ
เหลือก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมียำปูม้าที่เหลืออีกจ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้ทุกคน เดี๋ยวเรารออาหารมาครบนะแล้วเดี๋ยวเราถ่ายรูปหนึ่งแชะไว้ทำหน้าปกก่อน โอ้น่ากินมากเดี๋ยวเรามาดูปริมาณอาหารก่อนดีกว่าค่ะ อันนี้สำหรับแซลมอนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอจะหยิบช้อน นี่ แซลมอนนะ20 บาทนะคะเอ้ยชิ้นก็ไม่เล็กนะทุกคนได้มาปริมาณแบบ 4-5 ชิ้นแต่อันนี้5 ชิ้นนะราคา20 บาทอันนี้ได้มาเต็มฟองเลยนะคะสำหรับไข่เยี่ยวม้าและดูกุ้งยำกุ้งนะคะกุ้งตัวโตๆแบบนี้เลยนะทุกคนก็ถือว่าโตอ่ะเอาสิอันนี้เรามาดูแซลมอน ว่าทุกจานอะอย่างอันนี้ยำปลาร้าใช่ไหมคะเนี่ยได้มา4 ตัว สี่ชิ้นเลยเนี่ยอย่างนี้ นี่อันนี้อันไหนหมูอันไหนเนื้อคะ
อันนี้หมูครับ
อ๋อเนื้อลูกชิ้นมันจะเข้มกว่าโอเค
อันนี้เนื้อครับ ใช่
ก็คือ20 บาทก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก็ทั่วไปแหละค่ะเอาตรงๆก็คือทั่วไปแต่เขาให้หมูมาเนี่ยเต็มๆเลยนะเนี่ย3 ชิ้นโอ้เห็นแล้วน้ำลายไหลและนี่อันนี้ที่เด็ดอันนี้ที่เด็ด อันนี้เล็กแห้งนี่น้ำราดซอสเยิ้มๆนี่ที่จะให้ดู ปูม้าทุกคนนี่ขอใช้มือนะ ปูม้า20 บาทก็คือได้เลย1 ตัวอันนี้เป็นแบบปลาร้า อันนี้เป็นแบบยำไม่ปลาร้านะคะเดี๋ยวเราเคลียร์อันนี้ก่อน นี่จะให้ดูว่าได้ไปเลยนะ1 ตัวส่วนอันนี้เป็นแบบราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ยำแมงกะพรุน นี่เอายำก่อน น้ำยำนะเขาเปรี้ยวเผ็ดแบบกำลังดีแล้วแบบรสชาติดีอะ ถึงเครื่องอะ แล้วแมงกะพรุนนะเด้งๆกรึบๆเลิศร้านนี้ ยำปลาร้าปลาแซลมอนนี่มา ปลาแซลมอนเขาได้นะไม่เหม็นคาวเลย ไปกุ้งต่อเลย อันนี้ไม่ปลาร้านะคะอุ้ยปลาร้าเขาเด็ดมาก ปลาร้าเขาถึงเครื่องมากเลยอ่ะ กุ้งสด มี2 ตัวตกตัวละ10 บาทไม่รวมค่าน้ำยำ น้ำยำอร่อยมีทั้งกุ้งสดกุ้งสุกนะคะนี่เลยค่ะทีเด็ด เอ๋ว่าเอ๋ติดใจปลาร้า จริงติดใจปลาร้ามาก แต่ไม่ปลาร้าก็อร่อยมากมากๆค่ะร้านนี้อร่อยมากจริงทุกคนนี่มา อันนี้ต้องใช้มือนะคะขอโทษที ดูดปู เฮ้ยเขาทำได้ยังไงของ20 บาทละสดขนาดนี้อร่อยอ่ะ ได้น้ำมาด้วยค่ะ อันนี้ราคา45 บาท ก็คือใครนะที่เป็นสายคาเฟ่นะ แล้วไม่ได้แบบกะมาเอาอิ่มเอาอะไร แต่เชื่อป้ามาร้านเนี้ยยังไงก็อิ่ม นี่เฮ้ยเขามีดอกไม้ด้วยอะมาค่ะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเขาดีเนาะ รสชาติเขาดีมากเลยอะ มีผักชีริ้วด้วยค่ะ ขอไม่ปรุงเพิ่มได้ไหมอร่อยมาก ยำปลาร้าดีมาก แซลมอนอ่ะคือดี ปูม้าดีทุกอย่างดีแมงกะพรุนก็กรุบ ข้าวผัด20 บาท ใครมาที่นี่นะคะ เขาบอกว่า ต้องสั่งข้าวผัดด้วย เพราะว่าเขาผัดมาได้แบบหอมกระทะมากๆ เดี๋ยวสั่งข้าวผัดหมูนะคะ ก็จะมีข้าวผัดกุ้งด้วยมีอะไรอย่างเงี้ย นี่ ขอเอาแต่ตัวข้าวก่อน จริง ผัดได้ไงอร่อยมากเลยอะ ลูกชิ้นเนื้อทอดค่ะ อร่อย เอ๋อยากกินให้ครบทุกอย่างเลย แต่ว่าเอ๋มีทีมงานช่วยกินนะทุกคน เอ๋ไม่ได้กินคนเดียวหมดนี่นะ นี่ค่ะ อันนี้คือหมูกระเทียมนะคะ ราคา20 บาท เอาง่ายถึงเงินมา40นะ เอ๋ว่าอิ่ม หมูกระเทียม2จาน ก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย หมูกระเทียมนี่หอมกระเทียมมากๆ ร้านนี้เขาทำอาหารถึงเนาะ คือหมายถึงว่า ราคา20 บาท แต่เขาถึงเครื่องคือกระเทียมก็กระเทียม ข้าวผัดก็คือหอมกระทะ ยำก็คือเผ็ดแซ่บ แต่ไม่ได้เผ็ดแบบกินไม่ได้นะ อร่อย น้ำอร่อย 45 บาท เสิร์ฟมาดีมีดอกไม้ ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เอกก็อยู่กับพี่เจ้าของร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะให้พี่แนะนำตัวหน่อยค่ะนิดนึง
ชื่อเติ้ลนะครับผม เพิ่งมาเปิดร้านได้ประมาณ3-4เดือนครับผม
อ่ะ ใช่แล้ววันนั้นน่ะเอกเข้ามากินแล้วรสชาติอร่อยมากเลยเอกก็เลยบอกว่าเอ้ยพี่เติ้ลมันต้องถ่ายนะแบบเนี้ยแล้วแบบ
<chuckles>
ขายราคาถูกมากคุ้มมากๆพี่เติ้ลร้านพี่เติ้ลน่ะตั้งอยู่ตรงไหนแล้วก็เปิดปิดกี่โมงคะ
ครับ ครับ ร้านเปิดประมาณ10 โมงนะครับปิดประมาณ3 ทุ่ม
อ๋อปิด 3 ทุ่ม
ร้าน ใช่ครับร้านจะตั้งอยู่เลยถ้ามาจากแยกท่าอิฐนะครับเข้ามาทางหมู่บ้าน เอื้ออาทรท่าอิฐเลยหมู่บ้านเอื้ออาทรท่าอิฐมาประมาณ400เมตรครับร้านอยู่ตรงข้าม JNP เลยครับผม
อ๋อแต่ว่าถ้าใครนะคะเข้ามาจากทางเส้นราชพฤกษ์ตรงซอยสามเสนวิลล่าของราชพฤกษ์นะคะก็คือเข้ามานิดเดียวก็ตรงข้ามกับ
ครับ
ซอยบางรักไซน้อยไอ้ยซอยบางรักน้อยนะคะ1/5ตรงข้ามกับซอยนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็หยุดวันไหนบ้างคะ
ร้านจะหยุด พฤหัสศุกร์สิ้นเดือนครับ
อ๋อหมายถึงว่าเป็นพฤหัสศุกร์ของสิ้นเดือนเท่านั้นก็เท่ากับว่าหยุด2
ใช่ครับ
วัน
ใช่ครับ
ต่อเดือนอันนี้อร่อยมากๆเลยมีเคล็ดลับอะไรไหมที่ทำให้แบบอร่อยแล้วก็วัตถุดิบแบบคุณภาพดีแบบนี้
อืม เราก็เน้นวัตถุดิบแหละครับถ้า
จริง
วัตถุดิบคุณภาพดีอาหารมันดีหมด
ใช่ อันนี้ยังไงก็อยากให้แบบพี่ตั้มรักษาร้านดีๆแบบนี้ไว้ผู้คนจะได้มากินของถูกๆใช่ไหมทุกคนยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ตั้มมากนะคะอ้อเพจ
<chuckles> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Facebook ฝากไว้ได้เลยนะคะ
อ๋อ เพจ Facebook นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ and ยำ 20 บาทท่าอิฐนะครับผม
ได้เดี๋ยวเราจะแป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 ะไว้ตรงนี้เลยนะคะฝากตัดต่อด้วยค่ะ
ครับ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะทุกคนเอ๋นั่งกินตั้งแต่ฟ้ายังสว่างนะคะ จนตอนนี้เนี่ยเริ่มมืดแล้วเพราะว่าร้านเขาเนี่ยเปิดถึง3 ทุ่มเลยทุกคนยาวๆนะ และเครื่องดื่มนะเขาก็มีขายเยอะแยะมากๆเลยราคาก็เริ่มต้นแค่แบบ 40 บาท 35 บาท เลิศอร่อยมากของอร่อยมากยืนยันรับประกันเลยว่าร้านนี้นะทั้งถูกและดีจริง ๆ ไว้ครั้งหน้านะคะ เอกจะพาทุกคนนะคะ ไปที่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะไปดูธุรกิจอะไรนะคะ หรือไปดูร้านดีๆ แบบนี้ที่ไหนนะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้เอกไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ